ผมโก้ณัฐชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน OLED TV บนระบบปฏิบัติการ webOS22 นะครับ หน้าจอนะครับ เรากดรีโมทตัวรูปเฟืองนะครับ ก็คือ Setting หน้าจอของเราจะโชว์ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ที่บนหน้าจอซ้ายมือนะก็จะมีโหมดภาพยนตร์ โหมดภาพนะครับ โหมดเสียง ตัวเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกม ฟังก์ชันภาพหลายมุมมอง การดูแล OLED การเชื่อมต่อทั้งแบบไร้สายและแบบใช้สาย ข้างล่างสุดอันนี้จะเป็นการตั้งค่าทั้งหมด ก็คือการตั้งค่าแบบละเอียดขั้นสูง เราจะเริ่มจากการตั้งค่าในโหมดภาพ เมื่อเราเข้ามาเราจะพบกับโหมดภาพ ซึ่งระบบจะให้เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะว่าเราอยากจะได้รูปที่เป็นแบบภาพยนตร์หรือว่าบอลหรือว่าจะเป็นโหมดภาพของการดูหนังปรับแต่งได้ ตรงนี้ได้แบบสะดวกและรวดเร็วได้เลยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นโหมดเสียง โหมดเสียงก็จะมีให้เราเลือกโหมดภาพยนตร์ โหมดคมชัด ระดับโปร โหมดเสียงฟุตบอล โหมดเสียงเพลง ในส่วนถัดมาลงมาจะเป็นโหมดเสียงออก โหมดเสียงออกก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้ TV เครื่องนี้มีเสียงออกที่ลำโพง หรืออุปกรณ์อันไหนนะครับที่เราเชื่อมต่อเอาไว้ ยกตัวอย่างอันแรกจะเห็นว่าเขาบอกว่าลำโพง TV ก็นั่นก็หมายความว่า TV เครื่องนี้ใช้ลำโพง TV ด้วยตัวของมันเองนะครับออกอย่างเดียว หรือถ้าเราพบอุปกรณ์เชื่อมต่อเอาไว้ เช่นลำโพงบลูทูธนะครับเราก็สามารถเลือกให้ลำโพงบลูทูธเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับในโหมดนี้ หรือลำโพงต่างๆ ทั้งแบบมีสายลำโพงเคลื่อนที่อุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆนะครับการเชื่อมต่อแบบ HDMI ก็สามารถเลือกได้ในโหมดนี้เช่นกัน ถัดลงมาจะเป็นในโหมดของการตัวเพิ่มประสิทธิภาพของเกม เมื่อเราเข้าโหมดนี้เข้าไป เราจะพบกับตัวฟังก์ชันที่หน้าตาจะดูแบบเหมือนอารมณ์เราเล่นเกม เราเปิดโหมดนี้ปุ๊บ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปรับภาพให้เป็น frame rate เท่าไหร่ เสียงต่างๆครับ จะให้เป็นแบบ AI หรือว่าความสว่างในจุดมืด ความหน่วง สามารถเลือกได้ การลดแสงสีฟ้าอะไรต่างๆ พวกนี้เราสามารถเข้ามาปรับได้ในโหมดนี้ ถัดลงมาจะเป็นฟังก์ชันภาพหลายมุมมองภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Multi View นะ TV เครื่องนี้สามารถรองรับฟังก์ชันภาพหลายมุมมอง เราสามารถเลือกให้ภาพเนี่ยขึ้นมาเล่นพร้อม ๆ กันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบของการแบ่งครึ่งนะครับ หรือเคียงข้างกัน หรือซ้อนภาพก็คือภาพเล็กกับภาพใหญ่นะครับ แสดงพร้อมกันคอนเทนต์ ยกตัวอย่างนะครับ จอภาพใหญ่จะเป็น YouTube อีกจอภาพหนึ่งจะเป็น Live TV นะครับที่เราเล่นอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันการดูแล OLED ของเรานะครับ เป็นการล้างภาพในกรณีที่ภาพในเครื่องของเราเนี่ยภาพซ้อนนะครับ จากการใช้งานเนี่ยเราสามารถเข้ามากดฟังก์ชันนี้เพื่อที่จะเป็นการล้างหรือการเคลียร์พิกเซลของเราได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเราเข้ามาดูที่การดูแลแผง OLED ก็จะพบกับการทำความสะอาดพิกเซลนะครับ ในโหมดนี้ระบบก็จะถามเราว่าเราต้องการจะใช้ฟังก์ชันนี้เลยไหมเพื่อเป็นการทำความสะอาดพิกเซลให้กับ TV ของเรานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ เมื่อเราใช้บริการของฟังก์ชันนี้นะครับ TV จะต้องปิดนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนิดนึงนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของเครือข่ายนะครับ เราจะเจอกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อแบบใช้สายแลนหรือว่าการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะยกตัวอย่างถ้าเราเข้ามาดูในการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรากดเข้าไป เราก็จะเจอกับเครือข่ายอื่น ๆ ที่ TV ของเราเจอนะครับ ส่วนด้านล่างสุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขเราสามารถจะย้ายนะครับ หรือว่าลบในสิ่งที่เราอาจจะไม่ต้องการใช้นะอาจจะดู เยอะเกินไปนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้เล่นเกมนะครับ ก็สามารถลบตัวการตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะไปดูในการตั้งค่าทั้งหมด เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราจะเจอกับ4หมวดใหญ่ ๆ นะครับ หมวดภาพ หมวดเสียงทั่วไป แล้วก็การรองรับอุปกรณ์ต่างๆ หรือมาตรฐานต่างๆ ที่เครื่องเรามีนะครับ จะเริ่มจากการตั้งค่าโหมดภาพก่อน เมื่อเราเข้ามาในโหมดภาพ เราจะเจอกับการเลือกใช้โหมดต่างๆของ TV นะครับ ก็จะคล้ายๆกับทางด้านนอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราเลือกโหมดภาพต่างๆ ได้นะตรงนี้เหมือนกันนะครับ เช่นโหมดสดใส ภาพมาตรฐานนะครับ หรือว่าโหมดภาพภาพยนตร์ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เช่นกัน ถัดลงมาก็จะเป็นอัตราส่วนของภาพ ก็หมายความว่าเราสามารถเลือกหรือใช้งานนะครับ ภาพในอัตราส่วนที่เราต้องการได้ ตัวอย่างเช่น เราอยากจะดูเป็นต้นฉบับนะครับจากคอนเทนต์เราต้องการนะครับ เราก็สามารถเลือกเป็นต้นฉบับได้ หรือว่าอัตราส่วน 4:3 หรือว่าจะเป็นซูมแนวตั้งนะครับหรือว่าจะซูมทั้งหมดเลยสี่ทิศทางก็ได้เช่นกัน ส่วนด้านล่างสุดของโหมดตั้งค่าขั้นสูงของภาพนะครับ เมื่อเราเข้าไปเราจะเจอกับโหมดการปรับแบบละเอียดนะครับ ในเรื่องของความสว่าง สี ความชัดเจน การใช้กับสัญญาณที่เข้ามาทั้งหมด หรือเราสามารถรีเซ็ตค่าต่างๆ ที่เราตั้งไว้เนี่ยก็ได้เช่นกัน ค่าต่างๆของภาพเนี่ยจะถูกปรับเป็นค่าที่มาจากโรงงาน ทุกอย่างก็จะถูกรีเซ็ตใหม่ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะถามเราก่อนครับ มันจะไม่รีเซ็ตให้เราทันที ส่วนด้านล่างสุดตรงนี้ในโหมดตั้งค่าภาพนะครับ จะเป็นการลดแสงสีฟ้า ทุกท่านก็ทราบดีว่าแสงสีฟ้าทำให้ดวงตาเราล้า เราก็สามารถปรับลดแสงสีฟ้าตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งปรับละเอียดในโหมดปรับสี ท่านสามารถปรับตรงนี้ได้ใช้งานได้ทันที เช่นการปรับสีเราสามารถเข้ามาปรับสีของ smartTV ของเราได้นะครับ เช่นความลึกของสีจะถูกตั้งไว้ที่ค่ากลางอยู่นะตอนนี้เราอยากจะปรับให้ drop ลงนะครับหรือปรับให้สูงขึ้น โดยใช้ตัว Magic Remote ของเราได้เลยนอกนั้นก็จะเป็นการปรับ Dynamic ของสี ปรับแสงสมดุลของแสงสีขาวนะครับ จะเป็นโทนเย็นโทนร้อนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ ระบบ webOS ของเราเนี่ยสามารถแจ้งผู้ใช้ได้เลยนะครับ ว่าท่านปรับอยู่ในโหมดอบอุ่นแล้ว หรือว่าเป็นโทนร้อนเนี่ยแหละครับ หรือว่าถ้าปรับขึ้นมานะครับ สีก็จะเป็นโทนเย็นนะครับ ก็จะมีข้อความตรงนี้บอกเราด้วยว่าอยู่ในโหมดแบบไหนแล้วนะครับ บางท่านอาจจะลองปรับละเอียดจริง ๆ เลย แบบเป็นปรับ RGB นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้เหมือนกัน การตั้งค่าขั้นสูงในโหมดของเสียงเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับการเลือกโหมดเสียง อย่างแรกเลยเราจะเจอกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเชื่อมต่อเอาไว้กับ TV ของเรา เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ลำโพงแบบมีสาย ท่านอาจจะมีลำโพง high-end ต่างๆ ที่เชื่อมต่อไว้นะครับ อยากจะฟังเพลงก็สามารถเลือกใช้ตรงนี้เลย หรือว่าถ้ามีลำโพงบลูทูธไร้สายนะครับ ก็เลือกต่อ เลือกเชื่อมต่อเลือกใช้งานได้จากตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านล่างออกมาอีกเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าขั้นสูงแล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับฟังก์ชันที่ TV ของท่านเนี่ยได้ถูกปรับตั้ง ถูกเลือกใช้งานเอาไว้นะครับ เช่นการปรับตั้งเสียงดิจิตอลนะครับ ถ้าโปรแกรมบางอย่างอาจจะไม่รองรับออกมาไม่ดีนะครับ เราอาจสามารถมาเลือกเป็นระบบ manual ได้นะครับ อยากจะเป็น Dolby Digital นะครับ ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เช่นกัน หรือว่าเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้เหมือนกัน การปรับจอและเสียงให้เข้ากันนะครับ ก็คือในกรณีที่บางทีเราอาจจะดู คอนเทนต์ หรือว่าดูไฟล์ต่างๆ ที่อาจจะมีการ delay นะครับของภาพและเสียงนะครับ เราก็สามารถเข้ามาปรับได้เลยโดยใช้การปรับตัวเลขขึ้นลงจนกว่าเสียงที่ออกมามันจะ balance กับภาพนะครับ ลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นการเลือกเสียงสัญญาณเข้าต่างๆ ในแบบ HDMI นะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราใช้งานของพอร์ตไหนไว้ของ HDMI ครับ บางท่านอาจจะต่อไว้ทุกพอร์ตเลย แต่ว่าเราอาจจะอยากเลือกฟังจากตรงนี้พอร์ตนี้ พอร์ตนี้พอร์ตนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ manual เหมือนกัน ถัดลงมา ก็จะเป็นในโหมด ของทั่วไปนะครับ ในโหมดของทั่วไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะขออธิบายหลักๆ แล้วกันนะครับ ของการใช้งานอย่างแรกเลยบริการ AI ระบบ AI ก็จะเป็นระบบอัจฉริยะของ TV LG นะครับ ปฏิบัติการ webOS22 เนี่ยก็จะมีระบบ AI มาให้ในแง่ของภาพนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยจะเป็นภาพ AI นะครับ Pro ก็หมายความว่าระบบ AI Pro เนี่ย จะทำการประมวลผลภาพออกมาให้ มีความชัดและความละเอียดนะครับ ตรงตามเนื้อหาที่ท่านรับชมได้มากที่สุดนะครับ ความสว่าง AI ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะปรับความมืดความสว่างให้เหมาะสมกับเนื้อหา หรือว่าคอนเทนต์ที่ผู้ใช้นะครับได้เลือกใช้เลือกชมความช่วยเหลือเกี่ยวกับการจดจำเสียงคำแนะนำ AI ต่างๆนะครับ ก็เข้ามารับชมได้ ศึกษาหาข้อมูลกันได้นะครับตัวเพิ่มประสิทธิภาพเกมก็เหมือนของด้านนอกนะครับที่ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ แผง OLED ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือปรับตั้งเข้ามาดูแล จอภาพของเราได้ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ การปรับตั้งค่าแบบครอบครัวนะครับ ตั้งค่าได้ครับจำกัดการใช้งานนะครับ การถนอมสายตาต่างๆนะครับ การจำกัดระดับของเสียงถ้าไม่ให้ดังเกินไปนะครับ แล้วก็ดูได้ว่าหน้าจอของเราเนี่ยใช้เวลาใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็คือมาดูได้ที่ฟังก์ชันนี้ ในส่วนของช่องโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นการ tuner ช่องสัญญาณต่างๆ อาจจะติดตั้ง TV แล้วจูนหาช่องดิจิตอลดูว่ามีรายการหรือว่าสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อยากจะรับชมก็มา tuner ที่ตรงนี้ได้ ถัดลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ คำว่าอุปกรณ์ก็คือ TV ของเรานะครับรวมถึงรีโมทรวมถึงการตั้งค่าต่างๆนะครับ ที่ต้องเชื่อมต่อลองเข้ามาดูแล้วกัน อย่างในตั้งค่าการจัดการ TV ก็เจอกับโหมดของ TV หลักๆ ก็จะมีโหมดร้านค้ากับโหมดบ้าน โหมดร้านค้าก็จะเหมือนทุกท่านที่ไป ตามห้างสรรพสินค้าหรือโชว์รูมของ ผลิตภัณฑ์ LG นะครับก็จะเจอกับ TV ที่โชว์ display เกี่ยวกับภาพและวิดีโอภาพก็จะสวยๆนะครับเหมือนที่ท่านเคยเห็นกันนะครับส่วน เราใช้กันทั่วไปตามบ้านก็คือเราก็เลือกโหมดบ้านนะครับด้านล่างนี้ก็เป็นการเริ่มต้นอย่างรวดเร็วก็หมายความว่า TV เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นโหมด standby นะครับในกรณีที่ใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับเช่นแอปพลิเคชันต่างๆการค้นหา TV เนี่ยมันปิดอยู่เราสามารถเปิดใช้งานนะครับได้อย่างรวดเร็วสามารถเปิดใช้งานตรงนี้ได้ส่วนข้อมูล TV อันนี้ก็ สำคัญไม่ยิ่งหย่อนนะครับจะมีชื่อ TV ของเรานะครับเป็น TV OLED รุ่นไหนนะครับ รุ่นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นชื่อเต็มครับ webOS ด้วยอันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับ Serial Number ครับประจำเครื่องของเราเวอร์ชัน นะครับของ TV ที่ถูกติดตั้งเอาไว้นะครับ แสดงด้วยว่าใช้งานไปกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีพวก address ต่างๆของระบบ Wi-Fi นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลในกรณีที่จะมีการสื่อสารกับทางช่างศูนย์บริการการให้ข้อมูลเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับในการให้บริการถัดลงมาจะเป็นอุปกรณ์ภายนอก อุปกรณ์ภายนอกก็คือ อุปกรณ์ที่ต่างๆที่ถูกเชื่อมต่อไว้กับ TV ของเราอะครับไม่ว่าจะเป็นทางบลูทูธหรือว่าด้วยมีสายต่างๆถ้ามีการเชื่อมต่ออย่างอุปกรณ์บางอย่างเอาไว้ครับอย่างตรงนี้เขาอาจจะโชว์เป็นตัว Gaming Gear ต่างๆนะครับเป็นคีย์บอร์ดไร้สายบางท่านอาจจะใช้ TV ของเราในการประชุม conference ต่อคีย์บอร์ดไร้สายเอาไว้ต่อเมาส์ไร้สายก็จะถูก TV ตรวจจับแล้วก็ แสดงให้เราดูว่ามีอะไรบ้างนะครับตั้งรีโมทคอนโทรลจากนี้ก็ได้หรือว่าเราอยากจะล้างประวัติการเชื่อมต่ออยากจะเชื่อมต่อกันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในกรณีที่อาจจะเชื่อมต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอาจจะมาลบประวัติแล้วก็เชื่อมต่อกันใหม่ได้เหมือนกันแต่ลงมาอีกนิดนึงสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า HDMI นะครับ ก็สามารถมาเลือกตั้งค่า HDMI ได้ตรงนี้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบ Symlink เป็นแบบระบบ Symlink หรือว่าเป็น HDMI ปกติถัดลงมาครับอีกนิดนึงที่มีความน่าสนใจเหมือนกันก็คือระบบในที่นี้ก็คืออย่างตัวอย่างเช่นภาษา เมนูของเราใช้ระบบภาษาอะไรนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นภาษาไทยเครื่องนี้ตั้งเว้นภาษาไทยเอาไว้แล้วก็เลือกใช้ภาษาไทยหรือว่าบางท่านอาจจะมีเป็นชาวต่างชาติอยู่ในเป็น user นะครับก็สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้ภาษาของเสียงก็เลือกได้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงหลักต่อไปก็จะมีภาษาเสียงรองก็มีให้เลือกใช้งานเหมือนกันก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้ถัดลงมาตำแหน่งนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ TV นี้ได้ถูกใช้งานนะครับเผยแพร่เป็นหลัก ก็คือประเทศไทยนะครับหรือว่าท่านอาจจะอยู่พื้นที่อื่น ตำแหน่งอื่นนะครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีประเทศให้บริการแน่นอนครับประเทศไทยนะครับก็เลือกได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับอันนี้คือถูกตั้งโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเราก็รับทราบเอาไว้อันนี้จะเป็นการรีเซ็ตตั้งค่าเริ่มต้นนะครับทุกท่านอยากจะรีเซ็ต TV อาจจะมีการติดขัดในแง่ของการเชื่อมต่อหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆอยากจะรีเซ็ตทั้งหมดเลยของ TV เครื่องนี้ก็ได้นะครับทำด้วยตัวเองได้แล้วก็สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการกด reset ทั้งหมดหรือว่าท่านอาจจะ reset ทั้งหมดนะครับยกเว้นการเชื่อมต่อ network เอาไว้นะครับก็ทำได้เหมือนกัน เพราะถ้าเราเลือกโหมดนี้เนี่ย reset ทุกอย่างของเครื่องยกเว้น ตัว network ก็สามารถใช้ network ที่เราเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งเชื่อมต่อใหม่ถัดลงมาครับในโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็น รองรับนี่ก็คือจะเป็นคล้ายๆโหมดของการ บริการให้บริการ service ต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับการอัปเดตซอฟต์แวร์เมื่อท่านเข้ามาท่านจะเจอกับเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ที่เครื่องนี้ถูกติดตั้งลงเอาไว้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 0321 205 อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ เขาจะถามว่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับท่านต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์อัตโนมัติหรือไม่นะครับ ถ้าท่านอยากจะ อัปเดตอัตโนมัติเลยไม่ต้องมากดเองก็เลือกเปิดไว้นะครับเมื่อถึงเวลาที่ทางผู้ให้บริการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย เครื่องก็จะอัปเดตโดยอัตโนมัติไม่ต้องมากดถามเลยนะครับว่าจะอัปเดตอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือก็คือ คู่มือการใช้งานของ TV เครื่องนี้นะครับท่านจะสังเกตว่ามันจะไม่ต้องดู เป็นเล่มๆอีกแล้วนะครับ สามารถมาดูในนี้ได้เลยอยู่ในโหมดไหนอยากจะใช้การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้ามาดูได้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับเป็นการช่วยเราในการใช้งานเครื่องก็สามารถเข้ามาดูได้ในนี้เลยครับในส่วนนี้ ก็จะมาดูในหน้า Home ในหน้า Home ของระบบปฏิบัติการ webOS22 อันนี้นะครับเราเข้ามาโดยเรากดปุ่ม Home หรือเป็นลักษณะเหมือนบ้านนะครับที่รีโมทของเรา ก็จะเข้ามาเจอกับหน้าตาของ ฟังก์ชันของคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่พร้อมให้เราใช้งานแถวบนแรกนี้เลยก็จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆที่ทางระบบแนะนำหรือว่ากำลัง อยู่ในกระแสนะครับหนังภาพยนตร์ที่อาจจะมียอดวิวเยอะหน่อยนะครับก็จะถูกดึงขึ้นมานะครับเผื่อท่านจะมีความสนใจก็เข้ามาดูได้เลยไม่ต้องเข้าไปนั่ง search กันอีกทีในแอปพลิเคชันส่วนด้านซ้ายมือสุดนี้จะเป็นแสดงระบบจะแสดงว่าเราดู Input อะไรอยู่ล่าสุดนะครับอาจจะดูจากเครื่องเล่นภายนอกเช่นเชื่อมต่ออุปกรณ์ไว้เป็นจากพอร์ต HDMI 3 นะครับหรือบางท่านอาจจะดู YouTube เอาไว้หรือว่าดูผ่าน TV ดิจิตอลนะครับก็จะโชว์ตรงนี้ว่าท่านดูอะไรอยู่ล่าสุดถัดลงมาข้างล่างนะครับเป็นแถวๆพวกนี้นี่ก็คือแอปพลิเคชันที่ทาง TV ได้ถูกติดตั้งเอาไว้นะครับหรือท่านอาจจะอยาก โหลดเพิ่มเติมนะครับก็โหลดเอามาเพื่อรับชมกันได้แอปพลิเคชันต่างๆที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยสามารถขยับได้นะครับอยาก ท่านอาจจะอยากย้ายไว้คู่กันนะครับกดค้างที่แอปพลิเคชันนั้นๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ลากมันไว้ซ้ายขวานะครับได้หมดอยากเอาไว้คู่กันนะครับพอดีอยากดูนี้บ่อยๆถ้าเราขยับมาทางขวานิดนึงเราก็จะเจอกับฟังก์ชันที่ซ่อนตัวอยู่นะครับตรงฟังก์ชันต่างๆยกตัวอย่างเช่นแชร์ห้องต่อห้องนะครับ room to room share คือการ แชร์คอนเทนต์จาก TV เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมอีก 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับอันนี้เหมือนกันเว็บเบราว์เซอร์บางท่านอาจจะชอบดูเว็บเบราว์เซอร์เข้าอินเทอร์เน็ตจาก TV ของเรานะครับ ก็เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์นี้ได้เลยนะครับแดชบอร์ดของเราก็มีมาให้อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แจ้งเตือนกีฬาก็มีมาให้เหมือนกัน หรือว่าท่านอยากจะดูจากแอปพลิเคชันของแจ้งเตือนกีฬา ท่านก็สามารถดูได้จากด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึงถัดลงมานะครับ แถวนี้ด้านล่างอีกนิดนึง ก็จะเป็นฟังก์ชันหรือการแสดงว่า TV ของเราได้เชื่อมต่อ หรือว่าใช้งานอะไรอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากซ้ายมือสุดก่อนเลย จะเป็นแดชบอร์ดของบ้านนะครับแดชบอร์ดของบ้านคืออะไรแดชบอร์ดของบ้านก็คือกระดานข้อมูลต่างๆ ที่ TV ของเราได้เชื่อมต่อเอาไว้ หรือเราได้ใช้งานอะไรไว้นะเราก็สามารถดูได้จากในนี้นะครับ อย่างเช่น ท่านอาจจะต่อเครื่องเล่นหรือว่าอุปกรณ์ไว้ที่พอร์ต HDMI 3 ก็จะถูกแสดงไว้ที่บนแดชบอร์ดอันนี้ครับว่า HDMI 3 เราต่ออะไรไว้ ถ้าท่านต่ออุปกรณ์มือถือเอาไว้ สามารถแสดงให้เราดูตรงนี้ได้เลยว่าต่ออุปกรณ์มือถือไว้นะครับ ต่อ HDMI ไว้ผ่านเครื่องเสียงหรือว่าอะไรบ้างนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูครับ มันก็จะโชว์ว่าเราต่อลำโพง TV ไว้ หรือลำโพงบลูทูธไว้นะครับ สามารถดูตรงนี้ได้เลย ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมให้อย่าง PC ระยะไกลก็คือการเชื่อมต่อ TV จากแล็ปท็อปของเรานะครับ หรือจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งผมก็จะได้อธิบายในขั้นต่อไปเหมือนกันนะครับ ทางขวานี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ IoT ในบ้านนะครับ บางท่าน หรือว่าผู้ใช้งานบางท่านอาจจะมีผลิตภัณฑ์ของทาง LG เพิ่มเติมนะครับในส่วนของเครื่องซักผ้าครับที่ตู้เย็นนะครับ หรือว่าอาจจะมี TV อีกหลายเครื่องเลยของเราก็สามารถดูได้ว่าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรไว้ในบ้านเราเหมือนกันนะครับ โดยผ่านแดชบอร์ดอันนี้นะครับ สามารถดูได้เลย ถัดจากแดชบอร์ดอันนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็ใช้งานโดยผ่านLG ThinQ ก็ได้นะครับ ก็มีความสะดวกรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ใช้งานง่าย ก็จะมีคู่มือการเชื่อมต่อนะครับท่านอาจจะมีข้อสงสัยเบื้องต้นในการใช้งานในการเชื่อมต่อก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมี AirPlay ของ iOS ให้ด้วยนะครับ เสียงออกก็คือเชื่อมต่อ Output ลำโพงอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ดูได้ผ่านทางพอร์ตไหน HDMI หรือว่า Optical ต่างๆครับมาทางขวานิดนึงก็จะเป็นฟังก์ชันที่เรามีใส่มาให้ก็สามารถกดได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องเข้ามาด้านในแดชบอร์ดก็ได้นะครับ ถัดลงมาข้างล่างนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนกีฬานะครับ ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ สนใจในเรื่องของกีฬาเช่นฟุตบอลเป็นต้นนะครับช่วงนี้ก็จะมีฟุตบอลโลกนะครับถัดไปอีกปีหน้าเดี๋ยวก็จะมีพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับก็ดูพรีเมียร์ลีกได้ลาลีกาสเปนก็มีนะครับ หรือสนใจกีฬาจากทางตะวันตกรักบี้ก็มีมาให้เหมือนกันก็สามารถเข้าไปอัปเดตไปดูข่าวสารได้จากในนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆอาจจะเป็นYouTube ก็ได้หรือว่าจะเป็นโหมดของ แอปพลิเคชันต่างๆที่ เราเข้าเป็นประจำหรือว่า เรามี regis เอาไว้นะครับก็จะถูกโชว์ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการ เข้าไปดูไม่ต้องมานั่งค้นหากันอีกทีนึงนะครับบางท่านอาจจะฟังเพลงของศิลปินท่านนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้ามาดูได้หรือว่าลงมาอีกก็จะเป็นภาพยนตร์ที่ออกใหม่ภายในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามารับชมกันได้หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ ต่างๆที่ท่านเข้าไปดูเป็นประจำนะครับ ก็จะถูกโชว์ในหน้าข้างล่างนี้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นส่วนในหน้า Home ที่ webOS22 นะครับมีให้ท่านได้ใช้งานก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือว่ามีความสนใจในผลิตภัณฑ์ของทาง LG นะก็ติดต่อได้ทาง call center นะครับหรือสแกน QR code ก็จะมีพนักงานให้บริการท่านครับขอบคุณมากครับ